อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ วันนี้เจอกับ Aduenan Vtg อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำมีดมีดพกเดินป่านะครับ มีดบิโดนะครับอันนี้บิโดนะครับ นี่นะครับยี่ห้อนะครับ B I D O R นะครับบิโด นี่ดาบไขว้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ใบมีดสวยดีนะครับ รุ่นนี้มีไซส์เดียวนะครับ มีไซส์ขนาดใบมีด สองจุดห้า นิ้ว สิบสองจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ด้ามก็ประประมาณ ประมาณ ห้า นิ้วนะครับ นี่บีดอนะครับ มีปั๊มตราชัดเจนนะครับ ดาบไขว้นะครับ ดาบไขว้สองอันนะครับ ตัวนี้ตัวนี้บิดอบิดอไซส์นี้ไซส์นี้มีไซส์เดียวนะครับบิโดดักไขว้นะครับ นี่นะครับ หลักฐานชัดเจนเลยนะครับ รุ่นนี้ก็มีไซส์เดียวนะครับ
อยากใส่รองเท้าด้วย
ด้านหลังด้ามก็ไม่มีน็อตนะครับ ตามภาพนะครับ นี่นะครับ ก็มีติดกระดาษสติ๊กเกอร์ก็
ไม่ใช่ใส่แบบนี้ ไม่ใช่ใส่แบบนี้
ประมาณที่สองที่ก็ประมาณนี้นะครับนี่พร้อมปลอกด้วยปลอกก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ
ก็ดีนะนะ จับสายด้วยใส่แบบนี้
ใบมีดกว้างประมาณ สองนิ้วนะครับ ใบมีดยาว สองจุดห้า นิ้ว สิบสองจุดห้า นิ้วนะครับ หลักฐานชัดเจนนะครับบิโดนะครับบิโดดับไขว้นะครับ เป็นงานมาเลเซียนะครับ
มาเดีย
ใช้เหล็กแหนบอย่างดีนะครับ นี่นะครับ <coughs> มันแตกต่างกับ สาม เอ ก็ที่น็อตที่ด้ามนะครับ เอ่อ มีดก็ ประมาณ สี่มิลนะครับ ความหนานะครับ ก็ดูดูขนาดมีดก็สามารถพกได้สะดวกนะครับ ดูประมาณนี้นะครับ บีโดนะครับ ปลอกอย่างดีนะครับ ปลอกสีสีน้ำตาลนะครับ รุ่นนี้มีไซส์เดียวนะครับ
Ayah, ayah, putih ya.
สิบ ความยาวประมาณ สิบสองจุดห้า นิ้วครับ สิบสองจุดห้า นิ้วนะครับ ด้ามก็ประมาณเกือบเกือบห้านิ้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มีมีพร้อมปลอกเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ใส่ที่ปลอกก็จะเป็นอย่างนี้นะสามารถ พกใส่ที่เอวได้นะครับมีที่ ร้อยสายด้วยนะครับอ่านี่อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ด้านหลังนี้นะครับ อ่านี่นะครับที่ร้อยสายก็มีนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับบีดอนะครับ บีดอนะครับ เล่มนี้สวยดีนะครับ
Ni satu ni. Ni.
เล่ม แต่ก็มีความแพงอ่านี่ที่ร้อยสายที่ที่ผมจับอยู่นี่ อ่านี่นะครับ อ่านี่นะครับแล้วแต่ความชอบนะครับ อันนี้ก็มาแนะนำ บีดอนะครับ บีดอนะครับมี ที่ร้อย สายด้วยนะครับสายเข็มขัดนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับบีดอนะครับใช้เหล็กดี หนาประมาณสี่มิลนะครับก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเปิดออกดูก็ ก็อย่างนี้นะครับ มีสติกเกอร์ติดไว้อยู่นะครับ อ่านี่นะครับ กลมมากนะครับ นี่นะครับ มี รุ่นนี้มีไซส์เดียวนะครับ ไม่มีหลายไซส์นะครับมีแต่ไซส์เดียวนะครับ ความยาวใบมีด สิบสองจุดห้า นิ้วนะครับ ด้ามก็ประมาณเกือบเกือบห้านิ้วก็ประมาณนี้นะครับ ด้ามนะครับ ใช้เหล็กดีนะครับ ใช้เหล็กดีนะครับเหล็กแหนบอย่างดีนะครับ ก็มีมีสติ๊กเกอร์ติดไว้ที่ ใบมีดนะครับ นี่นะครับ สามารถพกเข้าสวนตัดไม้ แข็งๆได้นะครับ นี่นะครับ บิดอบิดอ บิดอเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ รุ่นนี้มีรุ่นเดียวนะครับสินค้าเหลือไม่มากแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมาเลยนะครับ ทักมาเลยนะครับถ้าใครสนใจนะครับ ก็บอกว่ารุ่นนี้มีไซส์เดียวนะครับ มีสติกเกอร์ติดไว้นะครับที่ใบมีดและก็ที่ด้ามนะครับ เขาติดไว้สองที่นะครับแต่รุ่นนี้มี ในมือผมมีไม่ค่อยมากแล้วนะครับ ประมาณสิบกว่าเล่มนะครับ ถ้าหมดแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีมาอีกหรือเปล่านะครับ หมดแล้วไม่รู้จะมีมาอีกหรือเปล่านะครับตอนนี้ไปไม่กี่ด้ามเองนะครับ เหลือสิบกว่าเล่มแล้วนะครับ นี่นะครับ มีที่ร้อยร้อยใส่อย่างดีนะครับ นี่นะครับ บิดอบิดอนะครับ บิดอ
ไปใส่ที่ไหน
สามารถ พกเข้าสวน ตัดไม้หรือว่าพกไปตัดยาง ทำไร่ทำนาทำสวน หรือว่าเอาเข้าสวนปาล์มก็ได้นะครับ ข้อดี ของมีดพกแบบนี้นะครับก็คือ อ่านี่บิดอนะครับก็คือ ข้อดีก็คือ สามารถพกได้สะดวกสบายนะครับนี่บิดอนะครับ
จะมาแล้วขนม
ดาบไขว้นะครับสัญลักษณ์บิดอนะครับ
ไหนนะ
นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ
เยอะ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 
มีดอย่างดีเลยนะครับนี่นะครับดาบไขว้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับยี่ห้อนะครับ ใครสนใจก็ทักมาเลยนะครับเดี๋ยว
ยังไงไม่สบาย
เดี๋ยวผม
เร็ว
จะ
ไม่
จะ
เราจะไม่
ลงเบอร์โทรเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ไว้ ใต้
ให้ดูไหมคะ
ใต้วิดีโอนี้นะครับ
ยอลิงนะยอลิงลิงลิง
ครับ ใครสนใจก็ ทักทักไลน์กับผมได้เลยนะครับหรือว่าโทรเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ ครับ ครับสำหรับผมก็
พี่โกง
สำหรับผมก็
ยอลิงเอาขาลี
คุยเรื่องมีดในวันนี้ก็ประมาณ ประมาณนี้นะครับ ครับฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ
ก็ถือไม่ได้
ฝากกดติดตามและกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ครับจากลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
อย่ากระโดดกระโดดตรงนี้เอง
ครับสวัสดีครับ